นะคะ เราจะประมาณนี้นะคะ ประมาณสามกีบนะคะสามต้นนะคะ เราจะฝังไปแค่ประมาณนี้นะคะ ประมาณ สองข้อมือนะคะ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท และนี่คือกระชายนะคะเพื่อนๆที่เราปลูกไว้เมื่อฝนที่แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้เริ่มแทงหน่อออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเลือกหน่อกระชายกันนะคะ ว่าหน่อที่เราเลือกจะเลือกแบบไหนที่เหมาะแก่การนำไปขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็หน่อแบบไหนที่ไม่สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะคะ ที่ออกดอกแบบนี้นะคะ จะถอนไปปลูกไม่ได้นะคะ เราจะเอาต้นที่ขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้าออกดอกแบบนี้ไปปลูกแล้วเขาจะไม่ลงหัวนะคะเพื่อนๆ สำหรับหน่อกระชายที่เหมาะสมในการที่จะแยกไปปลูกนะคะเพื่อนๆ ก็คือเนี่ยค่ะ ลำต้นของเขายังเป็นสีแดงนะคะ ที่ขึ้นหน่อใหม่มาเป็นของปีนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีแดงลำเป็นสีแดงนะคะ แบบนี้ ก็ปลูกได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการ แตกหัวของเขาจะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้แบบนี้นะคะ เราจะเลือกเอาตรงที่มันกอถี่ๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะแบ่งกอออกมานะคะ ดึงได้เลยอึ๊บ นี่ค่ะ ก็จะได้พันธุ์กระชายไปขยายพันธุ์ต่อแล้วนะคะ ค่ะเนื่องจากกระชายนะคะ เป็นพืชที่หัวลงไปในใต้ดินนะคะ เราก็จะปลูกร่วมกับต้นไม้อื่นได้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เราจะปลูกแซมไปกับต้นกฤษณาที่ พื้นที่ว่างที่เป็นด้านล่างนะคะ เราก็จะใช้บริเวณตรงนี้ในการปลูกเลยนะคะ และนี่คือพันธุ์กระชายนะคะ หน่อกระชายที่เราถอนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราได้ถอนหน่อกระชายมาแล้ว แล้วก็เลือกสถานที่ที่เราจะปลูกได้แล้วนะคะ เราก็จะมาปลูกกันเลยค่ะ วิธีการปลูกทำอย่างไรนะคะ เมื่อเราได้หน่อกระชายมาแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะมาตัดใบนะคะ ตัดใบทิ้งแบบนี้นะคะ เพื่อให้เขาคายน้ำได้น้อยที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดใบทิ้ง นะคะ เราขุดมาเป็น ดึงมาเป็นกอแบบนี้นะคะ เราก็ตัดใบทิ้งเลยนะคะ ให้เหลือไว้แค่ประมาณนี้พอนะคะ เดี๋ยวพอเราปลูกแล้วเขาก็จะแทงยอดขึ้นมาใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออกเพื่อลดการคายน้ำของต้นนะคะ ปลูกในหน้าฝนนี่ดีนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องรดน้ำนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าต้นกระชายจะตายนะคะ การขุดปลูกก็ไม่ยุ่งยากนะคะ มีใช้แค่เสียมนะคะ เสียมขุดเป็นหลุมเองนะคะ ขุดเป็นหลุมลึกสักประมาณสิบเซนก็พอนะคะ แค่กะว่า ในหนึ่งหนึ่งกอที่เราจะปลูกนะคะ เราจะประมาณนี้นะคะ ประมาณสามกีบนะคะสามต้นนะคะ เราจะฝังไปแค่ประมาณนี้นะคะ ประมาณ สองข้อมือนะคะ ถ้าวัดจากข้อมือนะคะ ประมาณสองข้อมือนะคะ ปลูกจากต้นนี้มาถึงต้นนี้นะคะห้าสิบเซนนะคะ เราจะไม่ปลูกชิดเกินไปนะคะ เพราะว่าพวกกระชายนี่เขาจะแตกหน่อนะคะ เดี๋ยวเขาขยายกอออกใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะแตกรากออกนะคะ ที่เราถอนมา พร้อมที่จะลงปลูกได้เลยนะคะ เห็นไหมคะลำต้นเขาก็จะแดงๆนะคะ เราก็จะใช้ประมาณนี้แหละค่ะ สามหน่อห้าหน่อแล้วแต่นะคะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เอามาลงดินแบบนี้เลยนะคะ เราก็เอาดินที่เราขุดมาวางไว้รอบๆนะคะ ฝังกลบเข้าไปนะคะ ข้างๆนี้เราก็กดให้แน่นๆนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไม่ให้มัน มีโพรงอากาศนะคะค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆในการขยายกระชายด้วยหน่อนะคะ หลังจากนี้ที่เราลงดินแล้วนะคะก็ ให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ อีกสิบห้าวันประมาณสิบห้าวันนะคะเราถึงจะมาใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ เขาให้เจริญเติบโตนะคะ และหลังจาก ที่ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็อีกประมาณหกเดือนนะคะเขาก็จะมีหัวให้เราได้รับประทานแล้วนะคะ เราก็ทำการขยายหน่อกระชายเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะการทำเกษตรนะคะไม่มีสูตรสำเร็จที่ตายตัวนะคะแล้วแต่ความชอบของใครนะคะให้เพื่อนๆเอาแนวคิดของเราไป ประยุกต์ใช้ในตัวของเพื่อนๆในสวนของเพื่อนๆเองนะคะ บางคนก็ถามเรามาว่าทำไมถึงไม่ใช่ ไม่ใช้เหง้าในการปลูกปลูกได้เหมือนกันนะคะเหง้าของกระชายแต่ว่าในส่วนตัวเราเราคิดว่ามันเสียเวลาค่ะถ้าใช้เหง้า ในการปลูกนะคะเราจะใช้เวลาถึงหนึ่งปีนะคะกว่าที่จะได้ใช้หัวกระชายนะคะแต่ถ้าเราใช้หน่อแบบนี้นะคะขยายพันธุ์นะคะเราจะใช้เวลาแค่หกเดือนเองนะคะเราก็ จะสามารถที่จะมีกระชายให้เราได้รับประทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ